สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมีรายละเอียดของข่าวที่น่าสนใจ หลายข่าวค่ะสักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกนะคะเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะซึ่งมีผู้ติดเชื้อเพิ่มร้อยกว่าราย สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานั้น มีผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายโดยมาจากที่ไหนบ้างจากต่างจังหวัด หก รายค่ะจากในจังหวัด แปดสิบเอ็ด รายและจากพื้นที่กักกันกักกัน เจ็ดสิบ ราย รวมแล้วผู้ที่ติดเชื้อนะคะสะสม ผู้ป่วยรายใหม่ด้วยก็คือ สองหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย รักษาตัวหายแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบสอง ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะและกำลังรักษาตัวอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า รายค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนั้นถือว่า มีระดับในเรื่องของการติดเชื้อ มากนะคะติดต่อกันหลักร้อยนั้นมา ประมาณ สาม วันแล้วดังนั้นในห่วงของการ เฝ้าระวัง เว้นระยะห่างทางสังคมใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ New Normal เน้นความสะอาดของสุขอนามัย ล้างมือให้บ่อย พกสเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์พื้นผิวสัมผัสไหนที่เราไม่มั่นใจว่า จะมีเชื้อโควิดติดอยู่ไหม ก็ ระมัดระวังทำความสะอาดฉีดพ่นก่อนที่เราจะจับต้อง หรือเมื่อจับต้องไปแล้วฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็จะ สร้างมาตรการความปลอดภัยได้นะคะสิ่งที่จะควรงดเว้นเลยก็คือไม่ล้วงแคะแกะเกา ตาจมูกและปาก ซึ่งถ้าคันขึ้นมาจริงๆใช้หลังมือแตะเบาๆค่ะ ว่างเว้นจากเรื่องของการติดเชื้อ และสำหรับการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อพ้นชายคาบ้านนะคะ ไม่จำเป็นอย่าถอดหน้ากากอนามัยจะได้เป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตของทุกๆท่าน สิ่งที่จะกระตุ้นย้ำเตือนกันเสมอก็คือ การรับวัคซีนเพื่อ กระตุ้นภูมิคุ้มกันหมู่ให้ เกิดภูมิคุ้มกันที่ดีสำหรับร่างกาย แล้วก็จะได้ไม่เป็นรุนแรงในยามที่ต้องติดโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการเร่งรณรงค์และเฝ้าระวังสำหรับในขณะนี้การฉีดวัคซีนนั้นมีสองแห่งค่ะ ทั้งที่โรงพยาบาลอานันทมหิดลนะคะ และที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช สำหรับโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชนั้น จะเป็นที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสนะคะ ในส่วนของการจองคิวเพื่อ จะรับการฉีดวัคซีนต้องไปแต่เช้านิดนึงค่ะ เพราะว่ามีประชาชนนะคะ ได้ มาเข้ารับ การฉีดวัคซีนกันเป็นจำนวนมาก แต่ละวันอาจจะเกินปริมาณที่เจ้าหน้าที่สามารถจะรับไหว ใครที่จะไปฉีดวัคซีนก็ขอให้ไปแต่เช้าๆ เมื่อคิวเต็มเราจะได้ รู้ว่ามาในวันถัดไปได้ ณ ตรงนี้คือขั้นตอนนะคะ กระบวนการของการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับตนเองและให้กับส่วนรวมค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ และสำหรับข่าวนี้นะคะ เป็นในส่วนของการทำงานของคณะทำงานกำกับ ดูแลติดตามงานการปฏิบัติราชการนะคะ ของเขตตรวจราชการที่หนึ่ง ลงพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ รับฟังข้อมูลประกอบการพิจารณาความเหมาะสม โครงการที่ขอรับการสนับสนุน
มาเตรียมจะชี้แจง ในเรื่องของโครงการที่ท่านได้เสนอนะครับ ของโครงการ
คณะทำงานกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในพื้นที่เขตตรวจราชการที่หนึ่ง ลงพื้นที่รับฟังข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อพิจารณาความเหมาะสม โครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณงบกลาง รายการเงินสำรองจ่าย เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ที่ศาลากลางจังหวัดลพบุรี โดยพลเอกสุชาติผ่องพุทธหัวหน้าคณะทำงานกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในเขตพื้นที่ตรวจราชการที่หนึ่ง พร้อมด้วยนางรุ่งรัตนาบุญหลง ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่หนึ่ง และนายวิสาภูลศิริรัตน์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตหนึ่ง ร่วมประชุมรับฟังข้อมูลเพื่อพิจารณาความเหมาะสมของโครงการ ที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณงบกลาง รายการเงินสำรองจ่าย เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรี สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อรับฟังข้อมูลจากหน่วยงานที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อพิจารณาตามความเหมาะสมของโครงการ ซึ่งจังหวัดลพบุรีได้เสนอของงบประมาณจำนวน สิบเก้า โครงการ วงเงิน สิบเอ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ซึ่ง ในส่วนของการสำรองอีกสองโครงการ วงเงินที่ สามล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท แยกเป็นอำเภอบ้านหมี่จำนวน สิบสอง โครงการ อำเภอพัฒนานิคม สี่ โครงการ อำเภอสระโบสถ์ สอง โครงการ และอำเภอท่าหลวง หนึ่ง โครงการ และมีโครงการสำรองอีกสองโครงการ คือโครงการของอำเภอโคกสำโรง และอำเภอลำสนธิ ภายหลังเสร็จจากการประชุมในช่วงบ่าย คณะยังได้ลงพื้นที่ติดตามและตรวจเยี่ยม โครงการที่เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณตามอำนาจของรองนายกรัฐมนตรี ในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมและอำเภอบ้านหมี่จำนวนสองโครงการ ประกอบด้วยโครงการขุดลอกคลองซับตะเคียน หมู่ที่หนึ่งและแปด ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี งบประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งมีหน่วยงานที่ทำการปกครองอำเภอพัฒนานิคมเป็นผู้ดำเนินการ และโครงการขุดลอกคลองบางโพหมู่ที่สาม บ้านโพ ตำบลบางโพ อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี งบประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท มีหน่วยงานที่ทำการปกครองอำเภอบ้านหมี่เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการ ทั้งนี้พลเอกสุชาติ ผ่องพุทธ หัวหน้าคณะทำงานกล่าวว่า การจัดทำคำของบประมาณในพื้นที่ ขอให้ดูรายละเอียดของโครงการอย่างเที่ยงตรง จัดลำดับความสำคัญที่ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง และสามารถเบิกจ่ายได้ทันตามไตรมาสที่กำหนด ซึ่งโครงการส่วนใหญ่ของจังหวัดลพบุรีนั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำ เป็นเรื่องของปากท้องและความเป็นอยู่ของประชาชน เช่น การขุดลอกคลองและการจัดทำฝายน้ำ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนในกรณีเกิดภัยแล้ง และเกิดภัยพิบัติน้ำท่วม
มาเตรียมจะชี้แจง ในเรื่องของโครงการที่ท่านได้เสนอนะครับ ของโครงการนะครับ สำหรับคณะที่ผมมาในวันนี้ขออนุญาตเรียนชี้ครับก็คงมีในส่วนตรงนี้นะครับ ที่มาร่วมในการคณะทำงานรายการที่หนึ่งก็เป็นมีหกจังหวัดนะครับซึ่งมีผมเป็นคน ตัวแทนที่นั่นหมายความว่าคำว่าวินัยการเงินการคลังนี่คือหมายความว่าท่านทำโครงการอะไรเพราะว่าท่านเน้นย้ำมาไม่ท่านไม่อยากให้ตกเพราะว่าผมก็เรียนเคยเรียนกับท่านว่าผมได้เรียนกับท่านผู้ว่าทั้งหมดผมติดขัดก็คือเรียนถามผู้ว่า ว่าทำไมท่านผู้ว่าถึงเอาคงท่านจะรู้อยู่ใกล้ประชาชนจะรู้ถึงความเดือดร้อนของของเขาอย่างแท้จริง นะครับถ้าท่านมีความเที่ยงตรงต่อ การไม่ครับ นะก็อย่างอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นในส่วนที่ผมรับมานโยบายมาแต่แล้วก็ ขุดลอกคูคลองมีฝายอยู่ทั้งสอง สองโครงการเนาะเรื่องของน้ำ เรื่องของน้ำน้ำน้ำท่วมกับน้ำและแบบภัยภัยแล้งผมอยากได้ฟังก์ชันโครงการที่ท่านทำไว้ที่จะเข้าไปในปีต่อไปเนี่ยจะมีของทางลงพื้นที่ตลอดช่วงนี้จะลงกันบ่อยมากนะครับ ไม่ได้คงไม่ได้เกี่ยวกับเมืองจิตใจตารางลงพื้นที่สมุทรสาครแล้วนะครับทั้งอำเภอ ใจกันทั้งหมดทำขุดลอกคูคลองด้วยเหตุอะไร ก็ท่านได้ชี้แจงกระจ่างเพราะว่าอะไรครับผมต้องการทราบเดี๋ยวจะผมก็พยายามจะช่วยเสริมเพราะในฐานะที่ผมลงมา เพราะว่าความต้องการของเราพี่น้อง จริงไหม เพราะว่าท่านรองนายกท่านกำชับเรื่องนี้เพราะว่าเดือดร้อนจริงๆข้อปัญหาจากท่านผู้ว่าแล้วว่าเรื่องนี้ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือตอนนั้นก็คือ
ต้องสัมภาษณ์ท่านไหม
สัมภาษณ์ครับ
สัมภาษณ์ตรงนี้ดีกว่าไหม
แล้วเราจะไปไปไปเดินไปหรือกลับรถไปเอารถไป
นั่งรถ
แต่ตรงนี้ก็สวยนะครับ
น้ำดี
ขอปลา
ทั้งการเกษตรทั้งประมงทั้งอะไรต่างๆได้
ชาวบ้านก็จะมาหาหอยหาปลาก็มีตก
ของบ้านโพ
อันนี้เขาจะทำแค่ขุดคลอง
บริเวณ
คลองลักษณะ
มันจะเป็น
ที่เรามาเมื่อกี้
ใช่ใช่
ไป
ต่อยอด
ต่อยอดไปจนไปลงคลองห้วยส้มจนไปลงเกิดเป็นอ่างขึ้นมาครับ แต่ว่าผู้ใหญ่บอกกลัวว่าถ้าเรียกอ่างหนองโพแล้วไปซ้ำกับโครงการพระดำริในหลวง อยู่ตรง เขา
มันก็เลยตื้นขึ้นมามันก็ตื้นแบบ ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่ารถมันเอื้อมไม่ถึงค่ะมันกว้าง
เป็นเป็นจุดที่เก็บน้ำไว้อยู่ตลอดเวลามีน้ำตลอดนะครับตรงนี้เองประโยชน์พี่น้องประชาชนเอาไปใช้ประโยชน์ก็คือเอาไปทำพืชไร่การเกษตรนะครับใช้กันในการอุปโภคบริโภคก็ได้นะครับคุณภาพของน้ำค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็น้ำนี่มีอยู่ตลอดนะทั้งทั้งปี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคลองตรงนี้ส่งน้ำได้ก็สามารถทำให้ตรงจุดเก็บน้ำที่ของคลองโพเนี่ยสามารถเก็บน้ำอยู่ตลอดเวลาตรงจุดนี้เองสามารถปล่อยไปยังให้ พื้นที่ ไร่ พื้นที่ไร่การเกษตรของชาวบ้านได้ทั้งหมดเลยนั่นก็จะสร้างความปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ในการใช้น้ำอุปโภคบริโภคใช้น้ำเพื่อการเกษตรได้อย่างครบสมบูรณ์และครบวงจร ผมเชื่อมั่นว่าประชาชนคงจะพอใจในส่วนนี้นะครับถ้าได้ตรงนี้แล้วก็คลองนี้เป็นคลองที่ค่อนข้างจะสวยงาม
ค่ะคุณผู้ชมคะ มาปิดท้ายกันที่ข่าวของหนุ่มลพบุรีค่ะเป็นช่างเชื่อมนะคะร้านท่อไอเสียปรากฏว่าถูกฆ่าแล้วนำมาทิ้งไว้ในบ่อถ่ายน้ำมันภายในปั๊มร้างริมถนนสายลพบุรีหล่มสักค่ะ โดยเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกปัญญาชอบธรรมพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพัฒนานิคม ได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านพบศพผู้เสียชีวิตอยู่ภายในบ่อถ่ายน้ำมันเครื่องภายในปั๊มน้ำมันร้างของบริษัทพัฒนาสมบัติจำกัดเลขที่ สองร้อยแปด หมู่ที่หนึ่ง ถนนสระบุรีหล่มสัก ตำบลดีลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี หลังจากรับแจ้งจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบพร้อมกับแจ้งประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลพัฒนานิคมและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจลพบุรีเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูจุดสถานีตำรวจภูธรพัฒนานิคมลพบุรี ร่วมกันเดินทางไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ ขณะที่พันตำรวจเอกภูกรวิกโชติกเสถียรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีพันตำรวจเอกพงศ์สุริยะสุวรรณพันธ์ผู้กำกับการสืบสวนกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีและพันตำรวจเอกกฤษแสงพลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพัฒนานิคมนำกำลังชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ในจุดเกิดเหตุภายในปั๊มร้างด้านหลังที่เป็นบ่อถ่ายน้ำมันเครื่องรถยนต์พบร่างของผู้เสียชีวิตจมอยู่ในบ่อดังกล่าวในสภาพนอนหงายเสียชีวิตสวมเสื้อยืดสีดำและสวมเสื้อแจ็คเก็ตคลุมทับสวมกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงิน สวมรองเท้าแตะบนหน้าอกพบกรรไกรยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรวางอยู่หนึ่งอัน ที่กระเป๋ากางเกงด้านหลังพบขวดเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งขวด ตรวจสอบตามร่างกายในเบื้องต้นพบที่บริเวณศีรษะมีบาดแผลถูกของมีคมยาวประมาณ ห้า เซนติเมตรจำนวนสองแห่ง ตามร่างกายมีร่างมีร่องรอยของการขีดข่วนคล้ายถูกลากมาคาดว่าเสียชีวิตแล้วประมาณ สามถึงสี่ วันเนื่องจากสภาพศพเริ่มเน่าและส่งกลิ่นเหม็น ทราบชื่อผู้ตายต่อมาคือนายสามารถอย่างถึงอายุ สี่สิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หมู่ที่ สาม ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี นอกจากนี้ เจ้าหน้าที่ยังพบรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อย สีน้ำเงินดำ หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ชกชแปดหนึ่งเก้าแปด สระบุรี จอดอยู่ภายในห้องทำงานของปั๊มร้านดังกล่าว ซึ่งเป็นของผู้ตายใช้ขับขี่เป็นประจำ ตรวจสอบที่ตะแกรงหน้ารถกับถุงกับข้าวและบริเวณพื้น พบถุงข้าวต้มอีกจำนวนหนึ่งถุง ซึ่งจากการสอบถามนางปิ่นอย่างถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีแม่ของผู้เสียชีวิต นางสาวนิตยาพัฒยนต์อายุ สามสิบสอง ปีลูกสาว และนายกฤษณะอย่างถึงอายุ สิบหก ปีลูกชายผู้เสียชีวิตเล่าว่า ผู้เสียชีวิตทำงานเป็นช่างเชื่อมอยู่ที่ร้านใกล้จุดพบศพประมาณ สองร้อย เมตร โดยปกติผู้เสียชีวิตจะขับรถจักรยานยนต์ออกมาทำงานตอนเช้า และจะกลับบ้านหลังเลิกงานในตอนเย็นทุกวัน ไม่เคยไปค้างคืนที่ไหน นอกจากจะมีงานต้องทำเร่งด่วน แต่ก็จะบอกทางบ้านให้ทราบ ก่อนเกิดเหตุเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เสียชีวิตก็ขับรถออกมาทำงานตามปกติ แต่พบว่าตอนเย็นไม่กลับบ้าน ซึ่งทางบ้านก็ไม่ได้สงสัย คิดว่าคงจะมีงานด่วน แต่ก็ติดต่อไม่ได้ ลูกชายก็ได้ออกตามหาและโทรมาหาที่ร้านที่ทำงาน ซึ่งทางร้านก็บอกว่าไม่ได้มาทำงานตั้งแต่วันอังคารที่ สิบแปด มกราคม แล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะไปไหน ถามคนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครพบเห็น จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรไปบอกว่าพบผู้เสียชีวิต และพบรถจักรยานยนต์จอดอยู่ ให้มาดูว่าใช่ญาติหรือไม่ เมื่อเดินทางมาถึงจึงรู้ว่าเป็นศพของพ่อเสียชีวิตแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าพ่อแวะมาที่นี่ได้อย่างไร ถึงแม้พ่อจะดื่มเหล้าแต่ก็ไม่เคยมีปัญหาหรือว่าทะเลาะและเป็นศัตรูกับใคร ขณะที่นายไกรสอนสาสนันอายุ สามสิบสี่ ปี พ่อค้าขายไส้กรอกเล่าว่า ตนเองขับรถขายไส้กรอกมาจอดขายที่หน้าปั๊มน้ำมันติดกับที่เกิดเหตุทุกวัน มาก็เห็นรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวจอดอยู่บริเวณด้านหน้าห้องปั๊มร้างมาสองวันแล้ว แต่ไม่เห็นเจ้าของรถ จนกระทั่งมาทราบว่ามีผู้เสียชีวิตในปั๊มร้างดังกล่าว
แล้วมีอะไรมีอะไรมีอะไรไม่มีนะ มีอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนะ
มันต้องลึกท่วมหัวแล้วบ่อแล้วมันใช่บ่อมันต้อง
ในไลน์ ที่
คนร้ายเห็นไหมครับ
อ่าเข้านั้นก็ได้ค่ะเข้านั้นก็ได้
หนึ่งเก้าแปดสระบุรี
อันนี้อะไร
ไม่ยังไม่ได้ส่งเลยนะครับ เรารู้สึก
อืมเสียแล้วมั้ง
ใช่
เขาบอกว่าพ่อเรากลับออกไปวันไหน วันจันทร์เวลาอะไรหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มพ่อกลับออกไป เสร็จแล้วเราไปถามใครอีก
ก็มาถามเพื่อนครับ
เห็นสองวันแล้วครับแต่วันนี้ไม่เห็น
มันจอดอยู่ตรงไหน
จอดอยู่ตรงเลยประตูไปตรงต้นไม้นี่นะ
เลยประตูไป
ใช่ใช่แต่จอดข้างหน้านะ
เราเราไปไหนแล้วถึงเห็นอ่ะ
ผมขายไส้กรอกตรงเนี้ย
เบอร์ไทยเบอร์อะไร เบอร์ไทย
ไทยเนาะ
โทร ศูนย์หกหนึ่ง
เราเราไปเจอได้ไง
ผมไปเยี่ยมมันเมนเมนแล้วก็
ฮะ
เราไปเดินดูอะไรบางวันมันขึ้นมาแล้วแง่ดูนะเอ้าเป็นโคลนดีกว่า
เออ อืม
แค่นั้น
เราเราไปไปฉี่ จะไปฉี่ฉี่ยัง
ไปที่ไปที่แล้วที่แล้วก็ผมเดินมันเหม็นอะไรแล้วก็ผมมาเดินเข้าไป
ฉี่แล้ว อืม
เดินเข้าไป แล้วบางวันมันเยอะแยะ แล้วแง่ดูมองในร่องแล้วเป็นรอยเมิมโผล่มาแค่นั้นนะครับ
เออ เออ ตกตกใจไหม
ไม่ตกใจครับ
อ้าวไม่กลัวเลย เหรอ
<laughs> เราเห็นแล้วก็แจ้งตำรวจเลย
อ๋อ
แค่นั้นครับ
เขา รู้ไหมเขาเป็นใครมาจากไหน
ไม่รู้ไม่รู้
เคยมีคนมาอยู่ในนี้ไหมมาอาศัยอยู่อะไรพวกเนี้ย
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่เคยมีใครมา
ไม่เคยเห็นเลย
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณณรงค์ศักดิ์ พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ